สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณลูกค้าทุกท่านครับผม พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ผมเข้มครับผม หัวหน้าช่างของเต็นท์รถบ้านมงคลครับ วันนี้ครับ ผมมีรถดีรถสวยรถเข้าใหม่คุณภาพเยี่ยม ราคาไม่แพง มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผม กับเจ้าคันนี้เลยครับ TOYOTA HI-LUX VIGO Champ ครับผม คันนี้นะครับเป็นปี 2015 ครับ รุ่น 4 ประตู Prerunner ครับ เครื่อง 2005 ดีเซล รุ่นท็อปสุดเลยครับ รุ่น G Good ครับผม เกียร์ออโต้ครับ มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษไปเลยครับ ฟรีดาวน์ครับ ออกรถ0 บาทไปเลยครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปชมตัวรถกันเลยนะครับ ตัวรถนะครับ คุณลูกค้ามือเดียวออกห้างเลยครับ ผมรับประกันเลยครับ ไม่เคยชนครับผม สีขาวเดิมโรงงานครับ เครื่อง 2005 ครับ VN Turbo ครับผม สีสวยงามทุกชิ้นครับ รุ่นท็อปสุดเลยนะครับคันนี้ มีกล้องมองหลังด้วยนะครับ ตัว G ครับผม สีเงาวับไปเลยครับ คันนี้นะครับมาพร้อมกับยางใหม่ๆ ดอกเต็มๆ แน่นๆ ทั้ง 4 เส้นเลยนะครับ ขับได้อีกยาวไกลเลยครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปชมภายในกันเลยนะครับ ภายในนะครับ คุณลูกค้า ออปชั่นจัดหนักจัดเต็มไปเลยครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยครับผม ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย multifunction ครับ ระบบถุงลมนิรภัยคู่หน้าครับผม จอ DVD ครับ มีเนครับผม เชื่อมต่อบลูทูธ USB ได้เลยครับผม เกียร์ออโต้ครับ คุณผู้หญิงคุณผู้ชายครับ ขับง่ายสะดวกสบายกันเลยทีเดียวครับผม ใหม่มากครับคันนี้ เบาะไม่มีขาดไม่มีช้ำเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาชมเบาะหลังกันนะครับ เบาะหลังนะครับ คุณลูกค้าแทบไม่ได้นั่งกันเลยทีเดียวครับ ใหม่มากครับผม มือเดียวออกห้างครับคันนี้ โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับ และผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องด้วยเลยนะครับ จะได้ฟังเสียงเครื่องนะครับ ว่าเพราะขนาดไหนนะครับผม โอเคครับ ชึ่งเดียวทีเดียวสตาร์ทติดง่ายครับ โอเคครับมาชมห้องเครื่องกันชัดๆชัดๆเลยนะครับ คันนี้นะครับเป็นเครื่อง 2,500 นะครับ VN Turbo ครับผมดีเซลครับ ใหม่มากครับคุณลูกค้า ไม่มีเยิ้มไม่มีซึมเลยครับแห้งๆเดิมๆเลยครับผม เครื่องติดอยู่นะครับ นี่เลยครับดึงไม้วัดโชว์กันสดๆร้อนๆไปเลยครับ ไม่มีควันไม่มีไอเลยครับผม ผมเข้ม 100% confirm ครับ เครื่องแน่นปึกครับผม และที่สำคัญนะครับ ผมรับประกันเลยครับไม่เคยชนครับผม หัวน็อตไม่เคยไขไม่เคยขยับครับผม เดิมๆโรงงานเลยครับ มี ABS ด้วยนะครับผม ครับผมคันนี้ผมก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดหารถรุ่นนี้อยู่นะครับผม ผมรับประกันไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ยินดีพาช่างมาดูรถมาทดลองขับดูได้นะครับผม ลองขับแล้วไม่ประทับใจตรงไหนบอกผมได้เลยนะครับผมยินดีแก้ไขให้คุณลูกค้าฟรีเลยนะครับผม ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับผม